สวัสดีค่ะนานา FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เปรี้ยวพามาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำห้วยดีหมีนะคะอำเภอเชียงรุ้งจังหวัดเชียงราย บอกเลยว่าอ่างเนี้ยค่อนข้างลึกลับมาก <laughs> เพราะว่าเราหลงนะคะ คือตาม GPS ที่นานาในกลุ่มเขาแชร์ไปอ่ะเขาไปปักหมุดอยู่ที่ห้วยขี้เหล็กกันหมดเลยนะคะ ตรงเนี้ยมันไม่ตรงเดี๋ยวเปรี้ยวจะล็อกปักให้ใหม่ แล้วพอดีเราไปจอดนอนตรงนั้นใช่ไหมเปรี้ยวไปนอนที่โรงพักมา แล้วก็ไปจอดนอนตรงนั้นอะประมาณเช้ามืดแล้วมีน้า FC อ่ะเขากรีดยางอยู่แล้วเขาจำรถเราได้ ก็ต้องขอขอบคุณเขามากเลยนะคะเขาโทรมาหาเปรี้ยวแล้วเขาก็บอกทางตั้งแต่ตรงนั้นอ่ะมาถึงตรงนี้เลยแล้วเขารู้ด้วยว่าเปรี้ยวหลงนะคะเขาบอกว่าต้องมาที่นี่ให้ได้เลยเพราะว่าเขาบอกว่าปลาที่เนี่ยปลาบึกปลาจีนอะไร
โอ้โห
สวายปลานิลใหญ่
หวายใช่
เขาบอกมานะคะแล้วเขาให้เรามาตกหน้าเขาเลยอ่ะรู้สึกขอบคุณมากเลยค่ะแล้วก็
คือ
พอเรามาถึงก็จะมีน้าที่เขาตกอยู่อ่ะเขาเห็นรถเขาจำได้เขาก็มาทักก็ขอบคุณมากเลย
เขาบอกว่า มาตามคำเชิญ
คำเชิญอะไร
เลย
เขาชวนใช่ปะ
ก็ เคยมีคนนึงไปคอมเมนต์ใช่ไหมล่ะ
จำไม่ได้ <laughs> จะจำไม่ได้ใครไปคอมเมนต์บ้างก็จำไม่ได้ก็ขอบคุณมากเลย
ใช่ ใช่ ก็คือแต่อึ้งตรงที่ว่าแบบเราหลงอ่าง แต่ FC กรีดยางอยู่
เนี่ยมันเป็นมิตรภาพแบบของนักตกปลาที่เราแบบประทับใจภูมิใจมากเลยนะทุกคนรู้สึกว่า
ใช่ เดี๋ยววันนี้เขามาหา
มันมีอะไรดีๆอยู่เขากรีดยางเสร็จก่อน
เดี๋ยวนี้เขามาหา
เดี๋ยวตอนบ่ายๆเขาจะมาหา แล้วทีเนี้ยค่ะ
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวก่อนถ้าไม่ได้เขานะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ตรงนั้นนะ อยู่เพื่อรอถาม
แล้วที่เนี้ยค่าบริการคันละ20 บาทนะ แต่เขาไม่ให้นอนเนาะแต่ว่า
ให้แล้ว
ให้แล้วใช่ไหม
ประชาสัมพันธ์ใหม่ น้ำในบัตรไม่ให้นอน แต่เมื่อกี้เนี้ยคุยกับ FC ที่เขามาทักเมื่อกี้นะเขาบอกว่า กฎเพิ่งอนุโลมเมื่อวานนี้คือให้นอนได้แล้ว
โชคดีของเรา
ให้นอนได้ แล้วก็ เรื่องตกกลางคืนเนี่ยยังไม่แน่ใจนะยังไม่อยากพูด แล้วก็ ที่เนี่ย เป็นอ่างเก็บน้ำเขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำ
กลางหุบเขา
กลางหุบเขาคือเนี่ยเราขึ้นมา
ทางจะชัน
ใช่ เราขึ้นมาจากพื้นล่างถ้ามองนี้เป็นต่ำ ขึ้นมาตามหุบเขา แล้วก็จะมาเจอหุบอ่าง สวยข้างในเป็นไม้ยืนต้น ใหญ่ตาย
ปลาก็น่าจะเยอะ
ถ้าเห็นแบบนี้ตั้งแต่แรกนะโอ้โหอ่างเนี้ย สวย น่าลุ้นปลาใหญ่ที่สุดเลย
ห้วยดีหมี เขาว่ากันว่าชาวบ้านอะมาตกประจำแต่ว่าไม่ค่อยมีใครได้โพสต์ ก็ได้ของดีของใหญ่ปลาใน ไซส์5 โล4 โล5 โล อะไรเงี้ย
นวลจันทร์ไซส์4ไซส์5
เขาบอกว่าชาวบ้านมาตกกันแต่ว่า คนนอกเลยไม่ค่อยรู้เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้โพสต์ไงเดี๋ยวรอดูเปรี้ยวนะ <laughs> ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลุ้นของใหญ่กันนะทุกคนคลิปนี้ก็จะมาเอาของใหญ่ เหมือนเดิมค่ะเหยื่อเปรี้ยวฟิชชิ่งหมูเผือก ทุกคนเป็นเหมือนกันปะเปรี้ยวว่าเปรี้ยวอ่ะชอบตกปลาที่แบบกลางหุบเขาอ่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าน้ำเขาอ่ะใสสะอาดแล้วปลาเนื้อดีแล้วก็บรรยากาศดีสวยวิวสวย มันไม่เหมือนบ่อที่แบบ ที่เขาขุดอ่ะ น้ำแบบเนี้ยมันเป็นน้ำเหมือนแบบ น้ำแร่ <laughs> หยอก น้ำมันสะอาดจริงทุกคน
มัน เขาเรียก เขาเรียกน้ำห้วย มันจะไหลมาจากภูเขาสูง
คือเราเห็นน้ำแล้วเรารู้สึกแบบมันใสมันแบบปลานี่บอกเลยไม่ต้องพูดถึงอะเนื้อเขาแบบอร่อยแน่หลังแบบจากที่แบบเรากินมานะหลายๆแบบที่อะ ไปตีเหยื่อก่อน
เออส่งสายไปเลย
เนี่ยทุกคนดูความใสของน้ำดิอย่างกับน้ำประปา
โอ้ ใช่
ก็ชอบมากเลยอ่ะ
โหน้ำสุดยอด
วิถีชีวิตกลางป่านะคะ หุงข้าว ตรงนี้ล้างจานกับน้ำเหมือนแบบคนโบราณเลยอะ แต่ว่าเปรี้ยวจะไม่ได้เอาแบบไปล้างในอ่างนะก็จะตักน้ำมาแล้วก็มาล้างฟองข้างนอกเอาใช้ชีวิตเหมือนคน โบราณสมัยก่อน
ย้อนยุคย้อนยุค
ย้อนยุคหน่อย
อันนี้น่าจะประมาณ70นะ
อ๋อถ้าเกิด90อันนี้วัยรุ่นยุค90นะ แต่ใช้ชีวิตยุค70 มะเขือเหี่ยว แซ่บเปล่า
โอ้โห แกงปลากดอร่อยอยู่นะ แต่แค่มันเข้มข้นไปหน่อย
เค็ม
เข้มข้น
ได้ละ จะเบิดวันแล้วปลาบกินนะทุกคน นี่ จะหมดวันแล้วนะคะ แล้วก็อากาศเริ่มเย็นแล้ววันนี้ปลาไม่กินเลย ได้แต่ปลาตัวน้อยกันนะคะ ทั้งอ่างเลยนะ <laughs> แล้วก็จะมีปลาตะเพียนไซส์โลเห็นพี่เขาได้อยู่ ก็แค่นั้นของวันนี้ เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาเฝ้ากันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดได้เป้ก็จะมาถ่ายนะ ถ้ากลางวันไม่กินอ่ะ เราก็มาลุ้นกันกลางคืนนะคะ บอกว่ากลางคืนเขาบอกว่ามีสัตว์ใหญ่ มีนานาที่แบบเป็นคนพื้นที่แล้วที่เขาชวนเปรี้ยวมา เขาก็มานั่งคุยเพิ่งกลับไปนะคะ เขาก็บอกว่าให้ตีไว้กลางคืนนะคะ ตอนนี้พวกเขาก็กำลังจะเก็บเบ็ดกลับกันแล้วค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีเพื่อนนอนหรือเปล่า แต่เปรี้ยวก็จะนอนที่นี่นะ เพราะว่าขี้เกียจเก็บของ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าคืนนี้เปรี้ยวจะได้ตัวไหม สำหรับวันนี้ก็ ปิดไปเท่านี้นะคะทุกคน ถ้ากลางคืนปลากินก็เดี๋ยวจะมาถ่ายนะ ถ้าไม่กินก็เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ โอเค มาทุกคนเอาจริงนะคืนนี้
เดี๋ยวคืนนี้เรามาทำปูกัน หลังจากที่ว่าในเวลางานมันไม่กิน แต่ว่าช่วงเนี้ย เราห้าวด้วย คือเรามาตามหมายที่แบบว่า ปลาใหญ่ๆปลาเก่าๆกิน เพราะว่า เราทยอยซื้อเบสมาเล่นกันแหละ
จะลองงัดของใหญ่
ใช่ก็เลยมาตามหาตัวใหญ่ๆคืออ่างเนี้ย มีลุงมาตกตอนเย็นเข้ามา แล้วเขาจะตกถึงเที่ยงคืนเขาบอกว่ากลางคืนเนี่ย เดี๋ยวจะมี
สัตว์ใหญ่
สัตว์ใหญ่ ปลาบึกจะมาขึ้นตรงหน้าเบ็ดเรา แล้วก็เทโพก็มีนะ เทโพ
กระโห้
กระโห้
ปากกาปลาจีนนวลจันทร์
ปลากาใช่ ปลาในตัวใหญ่ เขาบอกว่ากลางคืนนะปลาใหญ่จะมาหากิน เมื่อเช้าเรา ตีเหยื่อลงไป2ชุดได้คือเรากองปูพื้นไว้หมดแล้ว แล้วก็กลางคืนเราก็ ในเมื่อกลางวันไม่กินเราก็มาตามกลางคืนกัน อันนี้ผสมเหยื่อใหม่
ผสมเหยื่อ
เผือก
คือเขากลับกันหมดเลยนะคะทุกคนคนพื้นที่อ่ะแต่จะมีน้าเขาอยู่เจ้าเดียวคนเดียวนี่แหละที่เขาบอก จะตกคู่กัน
ใช่
แล้วอากาศก็ตอนนี้มีลมโชยๆอากาศค่อนข้างที่จะเย็น
ใช่
ช่วงนี้จากที่เปรี้ยว survey มาหลายๆอ่างอ่ะ 3-4 อ่างเลยนะคะ ต้องบอกตรงๆเลยว่าสถานการณ์ ทุกอ่างตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเงียบนะกินก็กินน้อย
เนี่ย
บางอ่างไม่กินเลย แล้วไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะคะ แทบทุกเจ้าเลยจริงๆในช่วงนี้นะทุกคน
เนี่ยอย่างเรามาเนี่ย จริงๆที่เนี่ยเขาใช้เหยื่อเราเยอะนะเพราะว่าเราเคยมาทำคลิปที่เนี่ย
ดีใจมากเลยอ่ะ
ใช่เขาก็เดินมาทักทายเขาก็บอกว่า เนี่ย ใช้เหยื่อของเปรี้ยวอยู่กินดีเพราะว่ารอบที่แล้วเรามาตก น้ำมันขึ้นเขาตกกันไม่กินเรามาตกมันกิน วันนี้เขาก็ยังเดินมาหาเราเขาบอกว่าโอ้
เห็นรถดีใจ
<laughs>
<laughs> แต่เปรี้ยวไม่มีเหยื่อเขามาขอซื้อเหยื่อเปรี้ยวเพิ่งลงร้านเมื่อวานนี้เอง พี่เขาบอกเห็นรถดีใจเลยจะเดินมาซื้อเหยื่อเปรี้ยวก็มีอยู่2ชุดเอง
ใช่
เนี่ย2ชุดล่าสุดเนี่ยที่กำลังผสมอยู่เหลืออีกชุดหนึ่งพรุ่งนี้
ก็คือที่มาเนี่ยเราต้องการที่จะมาตกปลาใหญ่เพราะเรารู้แล้วแหละว่าที่เนี่ยปลานิลน่ะไม่ค่อยมีหรอก
ก็มาลุ้นกัน ดูดิลอกจะหอนเปล่าคืนนะถ้าลอกไม่หอนคนก็หอน <laughs> โอเคเดี๋ยวมาถ่ายตอนปลากินกันอีกทีถ้าไม่กินก็ตัดเช้าเลยเนาะเปรี้ยวก็จะนอนแล้วนะคะปูที่นอนเตรียมพร้อมเลยเรื่องตกปลาก็เป็นของป้าชายไปนะ ป้าหญิงก็จะนอนแล้ว ลมโชยๆนะคะคืนนี้ เมื่อคืนเป็นไงบ้าง
หลับ มันหนาวอะ
มีแต่เสียงโกนไม่มีเสียงลอกหอนเลย
คือปัญหาคืออากาศมันหนาวแล้วเราทนไม่ได้ยิ่งดึกยิ่งหนาว แต่พอเช้าตื่นมา ผมตีเบ็ดไปด้านขวา ด้านขวาเลยนะขวาของอ่าง ขวาสุด แล้วซ้ายสุดมันมีพุ่มหญ้า เชื่อไหมมันดึงจากขวาสุดเนี่ยกลับมาหาพุ่มหญ้าแต่ลอกไม่ดังเลยคือ มันกินแล้วมันไม่ดึงออกตรงมันพาสายออกซ้ายคือมาเข้าตอเนี่ย แล้วตะกร้อเรา มันก็ใหญ่นะสายก็ใหญ่มันกินคันเบส น่าจะเป็นนวลจันทร์
ตัวมันเล็กเปล่า
โอ้ตัวเล็กมันไม่พามาได้ไกลขนาดเนี้ย
เหรอ
คือมันพา ข้ามทุ่นมาเลยอะ ลัดทุ่นมาเลยอะเสียดายกลางคืนมันกินนะทุกคนแต่ว่าเราทนไม่ได้
ที่นี่ยังหนาวอยู่นะคะ
โอ้โหหนาว
เช้าเปรี้ยวมาล้างจานโอ้โหมือแข็งเลยอะ
แต่วันนี้รู้สึกจี้ปลาเริ่มขึ้นน่าจะเป็นปลาใน
แดดเริ่มร้อนแล้ว
จ้ะเดี๋ยวเรามาตกปลาในกัน เหมือนเดิมชิงหน้า สั้นตัวยาวตัว อันนี้สำหรับเคี้ยวๆเลย
ทานข้าวกันค่ะทุกคนปลายังไม่กินเลยนะคะตอนนี้10 โมงแล้วมั้งนะ
กินไปแล้ว เมื่อเช้าดึงคันล่วงบาเลยแต่มันไม่อยู่
ก็มันไม่อยู่อ่ะ
ใช่
คันพุ่งเลย
คือวันนี้ตั้งแต่เช้าเปลี่ยนเหยื่อ ปลาตัวเท่านี้ปลาใน เริ่มเข้ากินถี่ แล้วก็ปลาใหญ่ก็เข้ามากินด้วย แต่ อ่างนี้ผมบอกเลยว่ากลางคืนเด็ดใครที่ชอบตกปลากลางคืนนะ แล้วทนความหนาวได้อยากได้ปลาใหญ่มาที่นี่เลยเมื่อคืนนอนคืนแรกโดนเลย
คือมีคนที่เขาเคยมาตกอ่ะ เขาก็ส่งรูปมาให้เปรี้ยวดูว่ากลางคืนน่ะมันมีสัตว์ใหญ่ เบ็ดง้างเลยเบ็ดประมาณแบบ นิ้วก้อยอ่ะเขา
เมื่อคืนเนี้ย เขาบอกว่าที่นี่มีเทโพสวายบึกกระโฮ แล้ว เราคนนครสวรรค์ลูกแม่น้ำเก่า ผมใช้ปลาต้องโกเหลือจากกินเกี่ยวร้อยมาลัย เบ็ดเบอร์7กามาเบอร์7และอันหนึ่งเม็ดโฟม เบ็ด8เบ็ด5คันมี มีปลาต้องโกคันเดียว มันกินคันปลาต้องโกะผมตีไปขวาสุดแบบเนี้ย แล้วก็ซ้ายสุดแต่ด้านซ้ายมีตอ มันอยู่ใกล้ฝั่ง
นั่นไข่ร่วงเลย
ผมตีปลานิล ตรงหน้าตอ มันดึงจากขวาสุดมาหาพุ่มไม้อะ ดึงสายย่อนย้อนนะแล้วก็ มาด้านซ้าย คือเบสอะจากเบรก ลั่นๆนะไม่ได้ดังเลย คือปลาใหญ่มันเคี่ยว
มันดังเราไม่ได้ยินนะมัน
ไม่ออกเลยดูสายในสปูลนะ
อ๋อ
แบบ บอกเลยว่าที่เนี่ย
อืม
เด็ด
ปลาขึ้น
ใช่มา
กินข้าวต่อ
กินข้าวก่อน ถ้าเปรียบเทียบชีวิตคู่ เหมือนรถเธอว่าชีวิตเราเหมือนรถอะไร
รถอีต๊อก
<laughs> ทำไมชอบไง ไม่ใช่คิดดีๆ
รถอะไรอ่ะ
เหมือนรถพ่วง สังเกตเปล่า รถพ่วงอะแม่ไปไหนลูกมันก็จะตามไปอย่างนั้น ก็เหมือนกับเราไง
ทำไม
ไม่ว่าฉันจะไปไหนขึ้นเขาลงห้วยเธอก็จะเหมือนลูกพ่วงคอยตามไปอย่างนั้น
มันดีหรือมันไม่ดี
อ้าวมันก็ดี ก็รถพ่วงไม่เคยโดดเดี่ยว
โอ้โห ผลงานทริปนี้ เดินแทบจะไม่ไหวแล้วทุกคน ไม่ได้ว่ายกปลานะ เดินเปลี่ยนเชือก โอ้โห ดูดิ โอ้ย
ไหน
หน่อยนึงปะไหน ตะวันตกดินแล้ว เราก็เดินทางมาถึงวันที่2ของอ่างนี้แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ปลาใหญ่เลยค่ะทุกคน มีดึงไป2ทีนะที่แบบ เมื่อคืนไม่ได้ แล้วก็เมื่อเช้าเบ็ดพุ่งไปเลย วิทย์ขึ้นมา เคก็เอาไม่ได้นะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะตัวใหญ่เพราะว่าเราใช้เบ็ดใหญ่ เหมือนแบบเราตกปลาใหญ่อะเนาะ ทริปนี้ก็ ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะคะ ที่แบบไม่ได้อะ เนี่ยจะมีน้าๆที่เขามาตกกัน2วันก็ไม่มีใครได้เลยนะ ตัวใหญ่ ก็จะมีแต่ปลาขาวปลากระบอกนะคะ แล้วก็ปลาในตัวเล็กเสียงเริ่มแหบ อากาศค่อนข้างที่จะหนาวนะคะ ทุกคน ทริปนี้ก็ผิดคาดนะคะ ต้องขออภัยด้วย เคก็ทำเต็มที่แล้วแหละเดินขึ้นเดินลงเปลี่ยนเหยื่อนะคะ แต่ก่อนหน้าที่เราจะมาเขาบอกว่าปลากินตัวใหญ่ ก่อนที่เปรี้ยวมานะวันสองวันเอง แต่พอเปรี้ยวมาอย่างนี้เลย แล้วไม่มีใครได้เลยอะ่ะ ก็อาจจะมาแก้มือใหม่นะคะ ให้นานาเขาตกกันไปก่อน เพราะว่าที่อ่างเนี้ยมีลูกค้าที่เขาซื้อเหยื่อเปรี้ยวมาใช้นะ เขาเห็นรถเราแล้วแบบ <coughs> เขาดีใจ แล้ววันนี้เขาก็มาซื้อเหยื่อเราอีก5ชุด ซึ่งเราเป็นเจ้าของเหยื่อเรายังไม่ได้ปลาเลย แต่พี่เขาบอกว่าเขาเคยซื้อมาตกแล้วเขาได้นะคะ ก็ ให้ เขาตกไปก่อนนะ ถ้ามีผลงานดีก็อาจจะมาใหม่นะคะ แต่บอกเลยที่เนี่ยเปรี้ยวชอบนะ เพราะว่าบรรยากาศดี อ่างไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะคะ ไม่ถึงกับเล็กมากอะ่ะแต่มันก็ไม่ได้ใหญ่แต่น้ำใสสะอาดมากเลยค่ะทุกคน โอเค เปรี้ยวก็ขอฝากผลงานทริปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการชมบรรยากาศทำกับข้าวแล้วกันนะคะ ทุกคน ปลามันไม่ได้ก็ทำเต็มที่แหละ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่กดติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ